สวัสดีครับวันนี้วันหยุดวันที่10วันรัฐธรรมนูญไม่ได้ไปทำงานเราก็เลยจะทำเมนู นึ่งไก่กินครับ ไก่ทั้งตัวครับ ไง น่ากินใช่ไหม วันนี้มากินนึ่งไก่กันครับ กินคนเดียวด้วยครับไม่แบ่งใคร แล้วก็มาลองจากส่วน อกจริงๆอ่ะสมัยเด็กอ่ะอยากกินมากก็เรื่องพวกเนี้ย แต่ไม่ได้กิน ต้องรอมีเทศกาลเวลาเขาจะไหว้ศาลปู่ตาไหว้อะไรแบบนี้ ถึงจะได้กิน เนื้อเหนียวครับมันเหมือนกับเป็นไก่ตีอ่ะ สุดยอด สุดยอดอันนี้ตั้งแคมป์ครับแคมป์ตัวเอง ตั้งแคมป์นอน เดี๋ยวนะผมหั่นเอาไว้ก่อน เรามาทำคลิปกินกันดีกว่าครับ แล้วเราก็คุยกันไปเรื่อยๆ อร่อย เสียดายที่ไม่มีเครื่องดื่มครับ ดูติดบ้านแต่ไม่มีเครื่องดื่ม วันนี้ผมขนเบียร์ในรอบ2 เดือนมาขาย ปรากฏว่ารวบรวมได้18ลัง อีกที่เหลือใส่ไม่ครบลังอันนี้กินในบ้านนะไม่นับไอ้ที่ออกไปกินข้างนอก ข้างนอกนี่ผมกินทุกวัน ในบ้านกิน2 เดือนได้18ลังโอ้โหร่างกายมันรับไหวได้ยังไงวะเนี่ย ปีหน้าก็ต้องงดลงบ้างแล้วครับ กินเยอะไม่ไหว ร่างกายมันจะไม่ไหวเอา ว่างจากงานก็มาทำอาหารกิน มาทำอาหารกินดีกว่า ออกมาเป็นขาละ นะ ขาเหนียวมากเลย ปกติที่ฟาร์ม ผมขายโล150แต่ตอนนี้ก็เชือดกินจะหมดแล้วล่ะ เห็นไหมถ้าเกิดเราไม่เล่นพนันนะ เงินแค่300อ่ะเราสามารถมากินไก่กินอะไรได้สบาย เยี่ยมมาก เดี๋ยวผมขอตัวไปหั่นก่อนแป๊บนึง นะเมื่อกี้ผมไปหามีดมาหั่นละ ได้มีดหั่นละ หั่นออกไปชิ้นๆ แบบนี้ น้ำจิ้มกับเผ็ดเหลือเกิน เหนียวจัดเลย ผมเป็นคนชอบกินไก่เนื้อเหนียว เวลากินเนื้อต่อให้กินเนื้อก็กินน่องลาย อร่อยดีครับ แต่นานจะเจอผมในสภาพที่ไม่กินเบียร์ บอกแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนมาหาผมเนี่ยเดี๋ยวเรามีโอกาสได้ฉลองได้กินกับแก้ม ถ้ามีเวลานะ รังสรรค์แต่เมนูอะครับ อย่างเผ็ด เก็บเงินได้กินนะครับอย่างน้อยก็ได้กินมีความสุข พยายามหากิจกรรมทำครับ ไม่ต้องเล่น ทำกับแก้มฝึกทำอาหาร ก็ลงทุนไป เป็นyoutuber อย่างผมก็ได้ครับถ่ายคลิปไปกินไปอย่างน้อยก็ได้กินด้วย อร่อย ทุกวันนี้ผมเป็นคน กินไม่ได้เยอะเหมือนเดิมแล้ว สมัยก่อนเนี่ยเป็นตัวให้กินหมดเลยนะ ไม่มีเบียร์กินเนาะเซ็งว่ะ อย่างผมเป็นคนกินเครื่องใน ไม่ค่อยได้ครับ เป็นคนกินเครื่องในไม่กินไม่ได้ไม่ถูกปาก ชั่ว เดี๋ยวใครอยากมาให้ผมสัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวเราหาเวลาว่างตรงกัน แล้วเราก็จะมากินกัน เหนียวจังเลย บรรยากาศมันตั้งแคมป์ ไอตีนไก่เนี่ย เคี้ยวไม่เข้าหรอก <laughs> เหนียวมาก แจ๋ว เริ่มเผ็ดแล้วครับ นานๆได้อยู่ติดบ้านได้มีวันหยุดกับเขาสักที จริงๆวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะหยุดหรอกครับ ไปทำงานเหมือนกันพอไปถึงหน้าหมู่บ้านเขาบอกว่าเป็นวันหยุดเข้าไม่ได้ทั้งนั้น ต้องตีรถกลับมาอีก ก็เลยได้มันนึ่งไก่นี่ อร่อย สงสัยจะกินคนเดียวไม่หมดหรอกครับ เดี๋ยวผมลองกิน เครื่องในหน่อยก็ได้ครับมีตับ มีตับครับ <laughs> อร่อยดีครับแต่กินไม่ได้ <laughs> ผมบอกแล้วผมเป็นคนกินเครื่องในไม่ได้ <laughs> กินเนื้อครับดีแล้ว บรรยากาศวันนี้ก็ ร้อนครับร้อนฉิบ ทำไมร้อนขนาดนี้ไม่รู้นี่มันหน้าหนาวจริงหรือเปล่าวะเนี่ย ชั่ว เนื้อเหนียวมาก เมื่อคืนเราทำไก่ใต้น้ำกิน วันนี้ก็มาทำคลิป เป็นไก่นึ่งให้กินอีก เลยรู้สึกเบื่อเรียกเล็กน้อยเหมือนกัน เมื่อกี้แอบไปหั่นมาแล้ว กินโค้กครับวันนี้ไม่ใช่โค้กหรอกเป๊ปซี่แม็ก เดี๋ยวคนเป๊ปซี่แม็กนี่จ่ายค่าโฆษณามาด้วย ชื่นใจ อยากให้ทุกคนได้มากินด้วยกันจังเลยเวลาอย่างเงี้ย มี FC อยู่ที่ คลองหกทักมา จากให้ผมสัมภาษณ์อยู่ เดี๋ยวภายในปีใหม่นี้แหละต้องมีวันไหนสักแมตช์แหละที่จะไปเจอกัน แล้วก็จะได้สัมภาษณ์ แชร์ประสบการณ์กัน น้ำจิ้มนี่ก็เผ็ดเผ็ด นี่ชิ้นโต ไม่มีเบียร์นี่มันก็แปลกประหลาดเหมือนกัน อร่อยดีครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกินดูนะครับไก่นึ่ง ไม่ใช่ไก่ต้มนะครับนึ่งเอา ชิ้นใหญ่จัง ยังไงก็ฝากเพื่อนๆดูช่องนี้หน่อยนะครับ ช่องวิทย์ทำเงินอ่ะผมเอาไว้ทำงาน เอาไว้ลงคลิปกินคลิปอะไรให้ดู สัพเพเหระครับทั่วไปไม่ได้มีสาระนักหรอก ส่วนไอช่องวิทย์สกายวอล์คเกอร์ผมจะเอาไว้ลงเกี่ยวกับการพนันออนไลน์ เตือน แล้วก็ไลฟ์สด ปกติจะไลฟ์สดทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับหรือตามอารมณ์ครับ บางอาทิตย์ผมยุ่งผมก็ไม่ได้ไลฟ์ ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเดี๋ยวคลิปนี้ผมลาไปก่อนดีกว่าผมเผ็ด <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ